คราวนี้เรามาดูสถานการณ์โควิดกันบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยค่ะ
ฮะคือเรื่องวัคซีนแบบนี้ขออนุญาตคุณนัทยา
เอ่อ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งประเด็นภาพรวมเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับในภาพรวมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวเลขดูตัวเลขเราก็ชื่นใจนะไปได้เยอะไปได้ไกลเลยนะครับแต่ว่าโอเค ในรายละเอียดในระดับปฏิบัติในระดับพื้นที่มีปัญหานู่นนี่นั่นอันนี้ก็ต้องสะท้อนความเป็นจริงกันเพื่อที่จะให้มันเกิดการปรับปรุงแก้ไขนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขภาพรวมก่อนเป็นยังไงฮะวันนี้
ตัวเลขเอาตัวเลขอย่างเป็นทางการของวันที่ แปดมิถุนายนนะคะ
ฮะ
คือเราจะเห็นได้ว่าสถิติการฉีดของ สอง วันที่ผ่านมาคือ เจ็ด กับ แปด เนี่ย ยอดฉีดทั่วประเทศอยู่ที่ สี่แสน อย่างเมื่อวานนี้ แปด มิถุนายน สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโดส
โอ้เกือบห้าแสนนะ
ซึ่งถือว่าฉีดได้อย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะ
อ่า ครับ
สี่แสนเจ็ดหมื่น เนี่ยนะคะ อย่างวันที่ เจ็ด เนี่ยก็ประมาณ สี่แสน ต้นๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ
อืม
และตอนนี้ยอดรวมสรุปทั้งประเทศตั้งแต่ฉีดมาวันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยรวมแล้วอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันหกสิบเก้า โดสค่ะ ก็ถือว่าขยับไปวันละวันละ ห้าแสน วันละ ห้าแสนเนี่ยดิฉันว่านะสิ้นปี
อ่าอ่าเนี่ย
เอ่อเป้าหมายอยู่ที่ ร้อยล้านเนี่ยน่าจะทำได้
ก็ใกล้เคียงใกล้เคียง
นะน่าจะเกิดขึ้นได้
คือคือวันหนึ่งเนี่ยวันนี้วันหนึ่งสี่แสนปลายปลายสี่แสนกลางๆเนี่ยนะครับในขณะที่ระบบต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางที่ยังไม่ยังไม่เข้าที่แต่เริ่มเข้าที่กันแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การจัดสรรวัคซีนเนี่ยก็มีปัญหาให้แก้ไปทีละจุดทีละจุดซึ่งก็แก้แก้กันไปแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
ออพอวัคซีนมันเริ่มโฟลว์หมายถึงว่าการจัดส่งของผู้ผลิตมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแอสตราเซเนกาอะไรต่างๆเนี่ยปัญหาเรื่องพวกนี้เรื่องการกระจายวัคซีนเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงตัวเลขก็จะขยับขึ้นมา
เห็นว่าการฉีดไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าต้องอยู่ที่ว่าเขาจะส่งวัคซีนมาให้กับเราได้เนี่ย
ฮะ ฮะ
ได้ทันท่วงทีตามเวลาหรือเปล่านะคะซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าในสัญญาเนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าในแต่ละเดือนเขาจะส่งมาให้เราเท่าไหร่เนี่ยนะคะ